โอเคพี่พี่ถ่ายไปกันเนาะ
อันนี้มันมันเลย โอ้โหโดนแล้วอู้
พี่เข้ามาแล้ว
เป้เขาครับ
เอาแล้วตอนนี้
โอ้เต็มหน้าเลย
นี่ปูใส่ได้เปรียบอยู่แล้วตอนนี้
ทุบอย่ารู้
ยอมลุก
เทแล้ว
Chain Lightning ครับ
ที่คะแนนตามห้าพัน
เรียบร้อยครับอินเควสนำไป
ถ่ายทอดสดกระตุกไหม
เย็ด กูได้ยินหาหาห่อแต่กูภาพไอ้สัตว์
เหรอ
ไปสิทำไมภาพมันนิ่ง
อ่าเดี๋ยว
มันอ๋อถ่ายทอดสดรู้สึกว่าจะดีเลย
เอาหน้า
ค่ะ
ใช่ค่ะอ๋อไม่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 เป็นคือมันไม่ชัดเลยค่ะมันไม่เห็น
ใช่ค่ะ
อยากดูก็ดูในถ่ายทอดสดเอาแล้วกันนะ
โอเคค่ะ
มันมันเล็กก็มันไม่เห็นอะไร
มันแหลกๆไงไม่รู้ว่า
อ่ะมีเขามีของขวัญมาให้มีในเฟซคิวด้วยแหละ
ไม่ทำจริง ตาวอ่ะ
ไปดู
เห็นแล้วว่าเห็นแล้วว่าโดนโฮลี่ตายอ่ะรอบแรกอ่ะ เห็นแค่นั้นแหละ
โอ้ยยับเท่มาแล้วสมัยต่อ
ด้วยสมัยต่อ
โอ้มันดีเลยนะแต่พอดูได้ดีกว่าไม่ได้เห็นอะไรเลย
สวย
ใช้มันจะพยายามเป็นขีดขีดแต่เป็นขีดขีด
อินเฟสพยายามปักเสาแก้ buff นะครับตามด้วย Chain Lightning
ดีคะแนนไปห้าพันครับ
อินเทอร์เน็ต
เฮ้ยชัดหนึ่งวิอะไรแล้วมันจะชัดต่อไปไหม
ไม่ชัดเลยเหรอ
ไอ้นี่เขาเรียกว่าท่าอะไรครับ
conversation อะไร
โหงั้นอย่าเรียกเลยครับทองแล้วกันนะครับโห
แหลกๆเหรอ
อินเตอร์กันนะครับ เรียกยากด้วยปัญหา
มันใช้ Wi-Fi ด้วย
Chain Lightning ใส่ครับวิ่งเข้าไปตัดขาครับสปการเดียนเฟสได้ดีตัวมาครับ เท่มือ
คือมันใช้ Wi-Fi ไงซิ่วมันมันมันไม่ได้ใช้สายเน็ต
ชนะอีกบ้าง
ยังไงครับจะทนไหวไหม บล็อกทันครับเรียบร้อยครับทนพิษบาดแผลไม่ไหว
ใครเหรอ
การเดียนตีดีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง
โอเค
สงสัยพี่ต้องไปเพิ่มเน็ต
การเดียนกับอินเฟส
พี่มันชัดวิหนึ่งแล้วหลังจากนั้นมันก็ไม่ชัด
บูมกับไทยครับ
อยากดู
ครับ เวทได้ buff สาม buff ครับ ปักเสาใส่หน้าโดนลมมาตัดขาได้ครับตอนนี้
ใช่
พลิกตัวกลับมาทำอินเควสต่อด้วย Chain Lightning ครับ
ดีเท่านั้นตามอีกครับ ล็อกขาครับต่างคนล็อกขาไม่ได้
โอ้โหเสายักษ์กว่าครับชัวร์ครับเสาใหญ่กว่าเยอะครับ
มาแล้วครับแกนเต็มหน้าโอ้ยเบิร์ดครับเอสซีเยอะๆเอาเบ้ไม่โดน
ไม่โดน
ไม่โดน
สมัยก็ไม่โดน
ปักเสาใส่หัวเลยไฟติ้งโบนครับยาวครับ
ครับพื้นทองครับอย่าไปเรียกชื่อมัน
บอกพี่ครับ
ตู้กัน
ชื่อ skill ของมันคือ ชื่อ skill ของพื้นทองคือ conversion
ใช่เหรอไม่ใช่
คอนใช่เหรอ conservation ใช่เหรอ
Conservation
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 ไปเรียนอะไรไป
สนทนาแล้วจ้ะ
โฮลี่เบิร์ดตามมา
ว่าเรียกเรียก
ฟังกับฝรั่ง
เรียกพื้นทองอะถูกแล้วครับ
เออ
Love you
ได้ค่ะ
คอนเวชั่นนึกว่าปั๊บ
เป้กันแล้ว
อ้าวครับเท่มาแล้วครับ ตามด้วยสมัยไหมเอ้าไม่โดนไปไหนครับอยู่ไหนติดบักครับ
ติดมุม
บักครับบัก
จุดครับกับ
ตัวนะครับ
ต่อใส่
แช่แช่แช่
ตัว
ไม่ได้
ไม่กลับหลุด
ตาย
กลับแล้วกลับไม่ได้
ก็อยู่ในมุม
อ๋อครับหลุดไหมหลุดหลุดแล้วครับหลุดแล้ว
หลุดแล้วครับ
อวตารครับ
โอ้ช่วยชีวิต
โอ้พออวตารครับพระบล็อกทันทีครับ
โอ้ฮิวฮิวดีกว่าไหมเอาปลาตีหน้านะครับ
โอ้ตอนนี้พ่อค้าขายปลาครับ
ว่าใครต่อ
อู้ไม่ครับเท่ลบไม่เจ็บครับ
รู้สึกมีคนอันย่องใกล้
เอ้าเก็บอาวุธ
ไม่เก็บอาวุธครับยังไงครับ
ยังไงครับ
วิ่ง
ทำไมครับวิ่งวิ่งไปอะไร
วิ่งเลยเหรอ
บล็อก
มันเป็นสเต็ปอ๋อมาฮิวครับโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองเท่ครับหมื่นครับ
อีก
ชาร์จใส่ทีครับโอ้แล้วก็ทุบต่อด้วยอาโมเบครับ
ถ้าเกิดที่ใส่สีแดงลงมันจะดีกว่าไหมอะคะอันนี้คือนอกเรื่อง
เต็มหัวอีกแล้วครับ
มีของไม่มีผลค่ะ
ใส่ที่เดิมน้ำดีกว่า
โอ้ยครับเทไลนิ่งต่ออีกทีครับจะโดนนั่นไงครับอื้อหือหลบทันครับเกือบแล้วครับ
เฮ้ยโอ้ก็จะไม่รอด
ตอนนี้ไทย
User disconnected from your channel.
ไม่ดูแล้วค่ะ
มันก็อยากจะดูต่อนะคะ แต่ว่าพี่คะคือพอดีว่าภาพมันแบบว่าคนจะเหมือนมีหมอกบังเลยค่ะ เหมือนตอนไปยืนภูกระดึงเช้าๆอ่ะ
ค่ะ
คือมองไม่เห็นเหี้ยเลยโอเค จะขอบคุณมากเลยค่ะ
โอ้โหยัง
เห็นแล้วค่ะ เห็นเห็นเคออสชนะเออโอเค แต่ไม่ไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่ว่าทำไม
บูมยังอยู่ครับนอก
โอ้สวย
โลโล
โอ้โหยัง
คนที่ดูถ่ายทอดสดนี่ยังกระตุก
เควส ที่ออกสกิลได้จัดแจ้งกว่านะครับ เอาแล้วครับ
เอาแล้ว
มาแล้วครับโบของการเดียนครับสองทีครับ เลือดแทบหมดไปครึ่งหลอด
กูไม่อยากจะนึกถึงเพจเลยสัตว์
นี่ครูเสกมันไม่มีอะไรก็แค่ปลาเสาเจ็บเหมือนกัน
มันไกลอ่ะไม่ถ่ายใช่ไหมพี่โอเคไม่หรอกมันไม่ค่อยแต่ก็ขอบคุณมากค่ะอยากจะดูใจจะขาด
โอ้เท่อีกแล้ว
อีกแล้วนะครับ
ไหมโอ้ตอนนี้เขา
เอาหลบได้
นะเขาไม่ล้มครับเขามึนแล้วเขาช็อตเขาช็อตปุ๊บเขาไม่ล้มงงไหมครับ
โชคดีใช่ไหม
มีชิวชาร์จใส่นะครับบูม
แปดหนึ่งแปดเหรอ
ครับโอ้โหกลับมาตัดขาทีล็อกขาไม่โดนครับเสาโอ้โหหลบทันโอ้ดีไปครับตอนนี้โอเคไลนิ่งครับ
อ่าอัปเดตนะอัปเดต
อวตาร
ครับอวตารมาแล้ว
อายูเอมิสู้กับนัตสึอะไรเนี่ยกิรินเสร็จแล้วนะดูได้ในเฟซกิวนะอัปเดตนะ
ขอบคุณทเวนเย้
อันนี้ภาพมันไม่ค่อยชัดไวถ้าเกิดจะรอแบบชัดต้องประมาณสี่สิบสอง
สมัยเรียบร้อยครับตีเสมอเป็นสองต่อสอง
แต่เดี๋ยวคู่ช็อกโกแลตมิติกเอิร์มเนี่ย เอช ดี
ทำลายกล้องอีกแล้วครับ
ต้นจางสวยมากเลยนะแต่ไอ้ป้ายของไอ้ต้นไอ้ป้ายของอัมมี่นี่แม่งเหมือนไม้กวาดเลย
อะไรวะ
อะไรวะ
ป้ายของอัมมี่เหมือนไม้กวาดไปตีหัวเลยโคตรเจ๋งอ่ะ
ทำไมเป็นสภาพนั้นวะน่ะ
มันสวยแต่มันเหมือนไม้กวาด
เอาละครับตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังคงสู้กันต่อเอาตัดขาตัดได้พัดเขาได้เอาแล้วครับ
เหมือนไม้กวาดจริง
ๆเออ
เพิ่งสังเกตเหมือนไม้กวาด
โอ้โหโดนเสาอีกทีสมัยตาอ้าวช็อตสมัยโดนโอ้ยาเท่ก็ไม่โอ้โหเสียหายหนักครับสำหรับการเดียนโดนพื้นทองครับอีกตั้งหากโอ้เจ็บ
อยู่ในกลางพื้นครับ
เจ็บ
โอ้ยาวยาวเลย
โอ้โหเจ็บเจ็บ
หนักมาก
เออเขาเขาต้องทำธุระกลับมาทันไหมคะ
นานไหมครับ
ก็ประมาณไม่เกินชั่วโมงอ่ะ
น่าจะผ่านสายวอลไม่มา
โอเคโอเคโอเค
กูยังไม่ได้สู้
โอเคโอเคงั้นโทรตามมีโทรตามด้วยนะคะ
ครับผม
เออ
มาแล้วมาแล้วมั่งใครใครแชมป์อะไรบ้าง
เอ่อหมวยอาคาเดมิกแล้วก็อีลัสกาแชมป์เมด
อิลัสก้า
ไม้แชมป์ธนู
ก้าเชียร์เซเลน่าเหรอ
เออ
เอาอ้ำ
แพ้เซเลน่าแพ้แพ้ไม่ไหววะ
มาแล้วครับ
โอ้โหไล่ต้อนเข้าไปในพื้น
อู้เท่ครับ
แพ้เท่าไหร่วะเป็นเซเลเซเลก้า
สามห้ามั้ง
คิวชาร์จโดนครับ
เข้าเริ่มเลยนี่อยากอยากอยากเจอว่ะ
สมัย
ดีอ่ะ
นัดนอกนอกดิ
ตัวนี่แน่เลยโดนพวกโรลลิ่งแล้วมั้งโรลลิ่งลาวาแรงไหม
อืมแรง
พี่ว่าพี่ว่าพี่ว่าที่เขาทำ damage นั่นก็คือที่ปลายทำ damage น่าจะเป็นไอ้ฟอสแล้วก็ฟีนิกซ์มากกว่า
อ๋อแล้ว
damage นะครับ
อ๋อแสดงว่าเขาแสดงว่าเขาถึงกันดิ
อ่าเขาได้ฟอสอยู่ แต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้ลาวาถ้าเราไปโดนตอนมันระเบิดอ่ะอ้าวตอนนี้เป็นบูมครับ ที่ขึ้นนำเป็นสามต่อสองถ้าโดนตอนระเบิดอ่ะเจ็บหนา
ใช่เรื่องละวาตอนสุดท้ายที่มันปลายปลายดอกดอกอ่ะปลายดอกที่มันจะแตก
โคตรเจ็บ
เอออันนั้นเจ็บโดน
โดน
แต่ถ้าเกิดฟอสฟอสฟินิกโดนก็ยังต่ำก็หมื่น up อ่ะหมื่นหนึ่งหมื่นสอง
เออ
ดอกละสามพันสี่พันอ่าแล้วชนะฟ้าใสมาเท่าไหร่ชนะฟ้าใสเท่าไหร่
แชมป์แชมป์กลุ่มก็ได้ห้าร้อยจีมีปลายยังไม่ได้เดียว
อ๋อ
หมวยกับต้นไม้แบบเอาละครับบูมต่อทันทีครับตัวบูมโดนช็อตครับอาโมเบกไหมโดนลงไม่ทันเองทีโอ้เจ็บหนักจริงๆครับดอกนี้โอ้โหโดนช็อตอะไรนี่แสบ
มีแรงฮึดมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ ใส่
ดูครับนี่ครับงานอีก
บูมอาจจะมัน
ดูครับไอ้สเตฟานสิงร่างบูมครับเนี่ยตอนนี้โอ้โหเล่นสุดยอดมากเลย
เป็ด สิงร่าง
อีลาสก้ามาชนะใครมาที่นี่ใครว่าปลายว่าอีลาสก้าเนี่ย
ใช่ใช่โอ้โหดูดูครับ
อ๋อชนะ
เตะ
อ๋อใช่ใช่
ชนะใครวะ
ชนะอ้ำมาไง
สมัยก่อนที่โอ้โหโหดจริง
ๆไม่หยุดเลยบูม
ตีไม่หยุดเลยครับหือ
คอมโบสวยงาม
โอ้โห
โอ้โห
เต๋ามาเองครับเต๋าสมชายกระทืบพระครับกระทืบเอาครับตอนนี้ใช้พลาดไม่ได้แล้วครับสำหรับอีเควส
ใครกับใครสู้อยู่เนี่ย
อยากดูอายาอุมิกับเนี่ย
รอโหลดรอรอลงก่อนครับแวนเป็นคนอัพ
เดี๋ยวมีพี่เอแบบพี่อัพ
เนี่ยนะอ้ำกับเอิร์มนะ
อ๋อที่หมายถึงหมวยกับปิ๊กจ้ะ
เออเพราะเป็นคิดว่าจะเป็นคู่ที่แบบกังขา <laughs> คือประเภท
อ๋อหมวยกับปิ๊กพี่เออัพหมวยหมวยกับปิ๊กพี่เออัพ
หมวยหมวยชนะปิ๊กอ่ะเอออยากดูคลิปอะไรประมาณนี้นะครับ
ใช่ใช่
คู่คู่หมวย
โอเค
ปิ๊กนี่ว่า
สวย
ตอนตอนนี้ที่แวนมีแค่แค่คู่คู่เมื่อกี้ที่อัพไปกับคู่อ้ำเท่านั้นตอนนี้ที่เหลืออยู่
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เออัพนี้ได้ครับเพราะพี่เออัดทุกคู่
ได้ได้
พี่เอไม่ได้อัดคู่หมวยนะ
เอาเย็ดเป็ดคู่หมวย
อัดคู่หมวยไม่ได้พี่พี่อัดคู่หมวย
เอาพี่เออัดคู่หมวยเหรอโอเค
ใช่ใช่ตอนนั้นแวนก็อ่านก็ถามพี่เขาแล้ว
พี่นึกพี่นึกนึกนึกมากกับแวนของคนไง
อ๋อ
โอ้โหโอ้โหทองพื้นทอง
ทองต่อละพันครับ
พื้นทอง
ที่แวนที่แวนมีสอง
สุดยอดมากเลยพี่
พันยังไม่เลิก
ยอดคนยอดคน
เดียนภาพพลังมากครับตอนนี้
คู่แรกแล้วมีคู่เอิม
โอ้โหเยี่ยฮักฮักฮักสิงร่างแล้วครับการเดียนตอนนี้ตีเป็นบ้าเป็นหลังโอ้โหครับโอ้โห
โอ้จริงจริง